กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะคะ และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีลดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดอยากเข้าบ้านนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แวะเข้าไปเอากันได้นะคะ เป็นแนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ พี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ชุดเด่นนะคะ ก็จะมี สี่เก้าเก้าสี่ ห้าสองสองห้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่งสาม สองสามสามสอง แถมไปคู่หนึ่งนะคะ สองแปดเนาะ สองแปดกับสองสามก็ตัวเดียวกันนะที่จริงพี่ๆจ้ะ อันนี้อย่าลืมสี่หกนะคะ สี่หก จดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า